สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีมุมเก่ามุมเดิมคือเก่าจ้ามื้อนี้ก็มานั่งดึงยางกางเกงคือเก่าค่ะ นั่งดึงยางกางเกงเหมือนเดิมเนาะเป็นงานออเดอร์นะคะ นี่งานเจ้าของก็สิเฮ็ดงานลูกค้าก็สิรับพู้นน่ะกองเอเล่อยู่พี่น้อง พู้นน่ะสิพามารับชมเนาะจ้าเบิ่งให้ข่อยในเด้อพี่น้องเด้อ ตกสละโทรศัพท์พู้นน่ะ ม่านม่านจ้าม่านนี่ม่าน เส้นด้ายหอยย่ำหยอกย่ำยางอยู่พู้นน่ะตัดด้ายออกโอ้ยไปตะตกใส่โทรศัพท์ พู้นน่ะกองท่วมเลยจ้านี่ เย็บคือเก่าจ้ะเช้านี้ก็ทักทายวันอาทิตย์คือเก่าคือเดิมค่ะทุกคน แล้วก็เย็บค่ะ นี่เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะมันคืออาชีพเนาะนี่ค่ะงามๆก็พาทุกคนที่บ่เคยเห็นก็มารับชมรับเบิ่งเนาะค่ะนี่ อาชีพแต่ละคนมันบ่คือกันดอกจ้าบางคนเขาก็แบบว่าถนัดไปทางไร่ทางสวนแต่ว่าเฮาอยู่กทมเฮาก็นั่งเย็บผ้าคือเก่าจ้ามุมเก่ามุมเดิมค่ะทุกคน พับเย็บคือเก่าจ้า เบิ่งให้ได้เด้อค่ะคลิป นี่คือเก่าค่ะหัวเปียกๆคือเก่าค่ะอาบน้ำหัวแต่แล้วพี่น้อง แต่นายเนาะฝ่าวคักฝ่าวแน่ ผู้ใดว่างานบ่หลายว่าติผู้น่ะ นั่ง ผู้ใดเคยนั่งอันโต๊ะเก้าอี้ธรรมดาเนาะนี่ก็สิประมาณนี้เพียงบาลัยเลยค่ะนี่ งานกางเกงมันเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ก็ประมาณ300ตัวจ้า300ตัวพุ่นน่ะเฮ็ดคือเก่าคือเดิมค่ะทุกคนนี่ นั่งเย็บกางเกงคือเก่ามุมเก่าเวลาเดิมพี่บ้า เครียดก็จะ เหยียบจักกะปันเหยียบอันยังบ่เหยียบจำมิดเด้อ นี่ หลุดเลยค่ะอยู่กับหน้าที่การงานชมคลิปกับฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ นี่แจ๋วไปเลย นี่ค่ะลง3เส้น ดึงยางกองเอเล่ กางเกงเป็นผ้านิ่มๆค่ะผ้านิ่มๆ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ วันหยุดพักผ่อนเนาะแต่ส่วนตัวแล้วไม่ได้หยุดเพราะว่ามันเป็นงานตัวเองเนาะค่ะก็เลย ต้องทำไปว่าเมื่อนี้ลูกค้าก็นัดมารับกางเกงค่ะ มารับกางเกง ผ้ากระจะปูผ้าลูกค้าก็อีกเจ้านึงเขาก็สั่ง ผ้าเขาเรียกว่าอย่าง ผ้าไหมค่ะสั่งผ้าไหมไว้เจ้านึง ผ้าไหมอหย่างว่าที่เป็นกางเกงค่ะเป็นกางเกงมีกระเป๋าแต่เป็นลายแบบว่าผ้าไหม เป็นไม่ใช่ลายผ้าไหมสิเป็นเนื้อผ้าไหม ภาษาผ้าเขาเรียกผ้าไหมอิตาลีนะคะ ผ้าไหมอิตาลี กะสีซ้ำนี่แหละเดี๋ยวก็จะไปถ่ายตรงไอ้ที่ว่า ถ้ามีเวลาก็จะไปถ่ายตรง นับกางเกงค่ะนับกางเกงส่งแพ็คลูกค้ามารับก็จะไปปูผ้าต่อโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนจ้าที่รับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะบ้าๆบอๆกับกองผ้าเหมือนเดิมจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ